คืนหนึ่ง ลูกชายได้ยินชื่อหนึ่ง จากปากคนแปลกหน้า ชื่อเดียวกับ ความเงียบของแม่ ตลอด 20 ปี ถ้าความรักของแม่ ถูกสร้างขึ้นจากความลับ ลูกชายควรเลือก จะรับรู้ หรือจะหันหลังให้ความจริง แม่หนึ่งคน ลูกชายหนึ่งคน กับความจริงที่ไม่ควรเปิดเผย ในเช้าวันที่แสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าริมคลองบางกอกน้อย กลิ่นข้าวหอมมะลิที่หุงใหม่ลอยคลุ้งในบ้านหลังเล็ก เสียงระฆังจากวัดใกล้บ้านดังแว่วตามลม บรรยากาศดูสงบเหมือนทุกวัน มาลี หญิงวัย 48 ปี ยืนอยู่หน้าหม้อข้าว มือสั่นเล็กน้อย ทั้งที่เป็นเช้าที่คุ้นเคย ต้น ลูกชายเพียงคนเดียว วัย 26 ปี นั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะไม้ สายตามองพื้น เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างในใจ บ้านหลังนี้ อยู่ในกรุงเทพมหานคร ย่านเก่าที่ผู้คนยังรักษาธรรมเนียมดั้งเดิม การตักบาตรตอนเช้า การไหว้พระก่อนออกจากบ้าน และการไม่ถามคำถามที่ไม่ควรถาม มาลีรู้ดีถึงกฎข้อนี้ เธอสอนต้นมาตั้งแต่เด็ก บางเรื่อง ยิ่งรู้มาก ยิ่งเจ็บมาก เสียงช้อนกระทบชามดังขึ้น ต้นเงยหน้าช้าๆ สายตาของเขามองไปที่มือแม่ มือที่เคยอุ้มเขา มือที่เคยปิดตาเขาในวันที่ฝนตกหนัก ความอบอุ่นยังอยู่ แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ต้นรู้สึกถึงอากาศที่หนักอึ้ง แม้พัดลมเก่าจะหมุนช้าๆ เหงื่อซึมที่หลังคอ ทั้งที่เช้ายังไม่ร้อน มาลีนั่งลงตรงข้ามลูกชาย เธอพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มไม่ถึงดวงตา เสียงเรือหางยาวผ่านคลอง สั่นสะเทือนพื้นบ้าน เหมือนความทรงจำบางอย่างถูกปลุกขึ้น ต้นได้กลิ่นธูปไม่ใช่จากวัด แต่จากห้องเก็บของหลังบ้าน สถานที่ที่แม่ไม่เคยให้เขาเข้า ความสงสัยเริ่มกัดกินใจ ช้าช้าหนักแน่น เหมือนกลองยาวในงานบุญ มาลีมองลูกชาย ดวงตาเต็มไปด้วยความรัก และความกลัว เธอคิดถึงคืนหนึ่ง เมื่อ 20 ปีก่อน คืนที่ฝนตกหนักทั่วกรุงเทพ คืนที่เธอต้องเลือก ระหว่างความจริง กับการปกป้อง ต้นรู้สึกถึงแรงกดดันในอก หัวใจเต้นช้าลง แต่หนักขึ้นทุกครั้ง เขานึกถึงคำพูดของเพื่อนที่ตลาดนัด เรื่องข่าวเก่า เรื่องคนหาย เรื่องที่ชื่อมาลีถูกเอ่ยผ่านอย่างแผ่วเบา เสียงช้อนหยุดลง บ้านเงียบเกินไป มาลีลุกขึ้น เดินไปที่หิ้งพระ จุดธูป3 ดอก มือสั่นชัดเจน ควันธูปลอยขึ้น บิดตัวในอากาศ เหมือนงูที่ไม่ยอมหลับ ต้นลุกตาม ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นไม้เย็น ความรู้สึกแปลกแยกแล่นผ่านร่าง มาลีหันกลับมา สายตาของเธอแน่วแน่ เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้ว เธอพูดชื่อของต้น ชัดเจน หนักแน่น เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงแม่ในความทรงจำ ต้นรู้สึกเหมือนโลกแคบลง เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เหมือนดังอยู่ในหัว มาลีเอื้อมมือไปที่ตู้ไม้เก่า ตู้ที่ปิดล็อกมานาน กุญแจเล็กๆ ถูกดึงออกมาจากผ้าถุง หัวใจต้นเต้นแรง ภาพในอดีตไหลย้อน คำสอนเรื่องความกตัญญู เรื่องการยอมเสียสละเพื่อครอบครัว มาลีเปิดตู้ เสียงบานพับดังเอียด เหมือนเสียงร้องของความลับ ภายใน มีซองเอกสาร มีรูปถ่ายเก่า มีชื่อที่ต้นเคยเห็นในข่าว อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ต้นกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก มาลีจับซองนั้นแน่น น้ำตาคลอ แต่ไม่ไหล ความรักของแม่ การเสียสละที่ไม่มีใครเห็น และการกระทำในอดีต เริ่มทับซ้อนกันในสายตาของต้น เขารู้สึกถึงความโกรธบางเบา ไม่ใช่ความรุนแรง แต่เป็นแรงผลักเงียบๆ เหมือนกระแสน้ำใต้คลอง การแก้แค้น ไม่จำเป็นต้องดัง ไม่จำเป็นต้องทำร้าย บางครั้ง แค่การรู้ความจริง ก็เพียงพอ เสียงสวดจากวัดเริ่มดัง ประเพณี ความเชื่อ และสายใยแม่ลูก ผูกมัดทุกอย่างไว้ มาลียื่นซองนั้นให้ต้น มือของทั้งสองเกือบแตะกัน ความอบอุ่นยังอยู่ แต่สั่นไหว ต้นมองซองนั้น หัวใจเต้นแรง ลมหายใจติดขัด แสงแดดเช้าส่องเข้ามาแรงขึ้น เงาของทั้งสองทอดยาวบนพื้นไม้ ทับซ้อนกัน แยกไม่ออก ความจริงที่ไม่ควรเปิดเผยกำลังถูกเปิดออกทีละชั้น และช่วงเวลานี้ ยังไม่จบ เสียงฝนเริ่มตกลงบนหลังคาสังกะสี ทั้งที่เมื่อครู่ท้องฟ้ายังสว่าง ต้นหยุดก้าว หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ มาลีไม่หันกลับมา แต่เสียงหายใจของเธอหนักขึ้น แสงจากหลอดไฟดวงเดียวในบ้าน กระพริบวูบ เหมือนลังเลว่าจะสว่างต่อหรือดับไป กลิ่นอับจากห้องเก็บของลอยออกมา ปะปนกับกลิ่นธูปที่ยังไม่มอด ต้นรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ทั้งที่อากาศอบอ้าว เสียงฝนกลบทุกอย่าง แต่ไม่อาจกลบความเงียบระหว่างแม่กับลูก มาลีเอ่ยชื่อเขาอีกครั้ง เบา ชัด เหมือนคำเตือน มือของเธอจับลูกกุญแจแน่น โลหะเย็นเฉียบ สั่นเล็กน้อย ต้นมองเห็นเงาของตนเองสะท้อนบนตู้ไม้ เงานั้นดูแปลก เหมือนคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง วินาทีนั้น เขารู้สึกว่า บางประตู เมื่อเปิดแล้ว ไม่มีวันปิดกลับได้เหมือนเดิม มาลียืนนิ่งอยู่หน้าตู้ไม้ ฝนยังคงกระหน่ำ เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังสม่ำเสมอ เหมือนนาฬิกาที่นับถอยหลัง ต้นก้าวเข้าไปใกล้ ทุกก้าวหนักอึ้ง พื้นไม้ส่งเสียงเอ็ดอาด เหมือนกำลังต่อต้านการตัดสินใจของเขา มาลีเปิดตู้ช้าๆ ภายในไม่ได้มีเพียงเอกสาร แต่มีผ้าขาวพับเรียบร้อย และกล่องเหล็กเก่าที่มีรอยสนิม กลิ่นเก่า กลิ่นฝุ่น และกลิ่นของกาลเวลา ลอยออกมาพร้อมกัน ต้นรู้สึกเหมือนปอดหายใจไม่เต็ม ความทรงจำในวัยเด็ก วันที่แม่พาไปวัด วันที่แม่ทำงานหนักจนดึก วันที่แม่บอกว่า ทุกอย่างที่ทำ ทำเพื่อเขา มาลีหยิบกล่องเหล็กขึ้นมา มือของเธอสั่น แต่สายตายังคงมั่นคง ฝนข้างนอกเริ่มเบาลง แต่ภายในบ้าน ความตึงเครียดยิ่งทวีคูณ ต้นมองกล่องนั้น รู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกประหลาด เหมือนบางสิ่งกำลังเรียกชื่อเขา มาลีวางกล่องบนโต๊ะ เสียงโลหะกระทบไม้ดังชัด ดังเกินกว่าที่ควร เธอสูดลมหายใจลึก เหมือนเตรียมตัวเผชิญกับสิ่งที่หลบหนีมานาน เธอเริ่มเล่า เสียงช้า หนัก ทุกคำเต็มไปด้วยความหมาย20 กว่าปีก่อน กรุงเทพมหานครยังไม่พลุกพล่านเท่านี้ คลองยังใส ผู้คนยังรู้จักกันทั้งชุมชน มาลีเป็นหญิงสาวธรรมดา ทำงานร้านอาหารเล็กๆ เลี้ยงลูกชายตามลำพัง มีคนคนหนึ่ง เข้ามาในชีวิตเธอ พร้อมคำสัญญา และความหวัง ต้นฟัง หัวใจเต้นแรง มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว มาลีเล่าว่า คำสัญญานั้น กลายเป็นเงา เงาที่ตามหลอกหลอน คืนหนึ่ง ในบ้านหลังเก่าอีกฝั่งคลอง มีการทะเลาะ มีเสียงดัง มีความกลัว เธอไม่ใช้คำรุนแรง แต่ต้นรับรู้ถึงความตึงเครียด เหมือนมีภาพบางอย่างลอยอยู่ในอากาศ มาลีเลือกสิ่งเดียวที่แม่คนหนึ่งทำได้ ปกป้องลูก การกระทำในคืนนั้น ไม่เคยออกจากใจเธอ แม้วันเวลาจะผ่านไป ต้นรู้สึกเหมือนนอกถูกบีบ เขาเริ่มเข้าใจ ว่าทำไมแม่ถึงไม่เคยพาใครเข้าบ้าน ทำไมแม่ถึงไม่เคยพูดถึงอดีต มาลีเปิดกล่องเหล็ก ข้างในมีพระเครื่อง จดหมายเก่า และรูปถ่ายขาวดำ รูปนั้น เป็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง ยืนริมคลอง สายตาแข็งกร้าว ต้นจำหน้าได้ จากข่าวเก่า จากคำกระซิบในตลาด ลมหายใจของเขาขาดห้วง ความจริงเริ่มชัด แต่ยังไม่สมบูรณ์ มาลีบอกว่า เธอไม่เคยต้องการแก้แค้น สิ่งที่เธอทำ คือการจบวงจร วงจรของความเจ็บปวด ที่อาจส่งต่อถึงลูก ต้นรู้สึกถึงความโกรธ ไม่ใช่ต่อแม่ แต่ต่อโลกที่บีบให้แม่ต้องเลือก เขานึกถึงคำสอนเรื่องความกตัญญู เรื่องการเคารพผู้ให้กำเนิด และเรื่องการยอมรับชะตา ฝนหยุดตก แสงแดดเย็นยามบ่ายส่องเข้ามา กระทบผิวน้ำในคลอง สะท้อนแสงสั่นไหว ต้นมองมือแม่ มือที่หยาบจากการทำงาน มือที่เคยเช็ดน้ำตาให้เขา เขาเข้าใจแล้ว ว่าความรัก ไม่ใช่เพียงความอ่อนโยน แต่คือการยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เพื่อให้คนที่รักได้อยู่ในแสง มาลีเงียบไป เหมือนรอการตัดสิน ต้นรู้สึกถึงแรงผลักในใจ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อยืนเคียงข้าง เขาหยิบพระเครื่องจากกล่อง สัมผัสเย็น หนักแน่น เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนย้ำเตือนถึงกรรม และการให้อภัย ต้นมองหน้าแม่ แววตาเปลี่ยนไป จากความสับสน เป็นความเข้าใจ เขารู้ว่า บางความจริง ไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อเปิดเผยต่อโลก แต่เพื่อทดสอบสายใยระหว่างแม่กับลูก แสงอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อน เงาของทั้งสองยังทับซ้อนกัน แนบแน่นกว่าเดิม บ้านไม้หลังเล็ก กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ภายใน ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ความลับยังคงอยู่ แต่ไม่หนักเท่าเดิม เพราะมันถูกแบ่งปัน ระหว่างหัวใจสองดวง ความเงียบปกคลุมบ้านไม้ หนาแน่นยิ่งกว่าควันธูป ต้นยังยืนอยู่ตรงนั้น พระเครื่องเย็นอยู่ในฝ่ามือ ความรู้สึกหนักแน่นไหลผ่านแขน มาลีมองลูกชาย เหมือนพยายามอ่านคำตอบจากแววตา คำตอบที่เธอไม่กล้าถาม เสียงน้ำในคลองไหลช้า กระทบตลิ่งเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่พยายามกลับสู่ปกติ ต้นก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังทางเดินไม้ เด็กในชุมชนวิ่งผ่าน เสียงหัวเราะดังแผ่ว ชีวิตยังดำเนินต่อไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในตัวเขา ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ต้นนึกถึงวัยเด็ก วันที่แม่อุ้มเขาหนีน้ำท่วม วันที่แม่ขายของจนดึก วันที่แม่ยอมอด เพื่อให้เขาได้กินอิ่ม ภาพเหล่านั้น เชื่อมต่อกับเรื่องราวที่เพิ่งได้ยิน เหมือนชิ้นส่วนที่ถูกวางลงครบ มาลีนั่งลงช้าๆ แรงเหมือนถูกดึงออกจากร่าง เธอหลับตา สูดลมหายใจยาว ความกลัวที่สะสมมานาน เริ่มคลาย แต่ยังไม่หายไป ต้นหันกลับมา เสียงของเขาเบา แต่มั่นคง เขาไม่ถามรายละเอียด ไม่ซัก ไม่ตัดสิน ความเงียบระหว่างคำพูดสำคัญกว่าคำถามใด มาลีเปิดตา ดวงตาแดง แต่ใส เหมือนคนที่เพิ่งวางภาระหนัก เสียงจากวิทยุเก่า เพลงลูกทุ่งเบาๆ เล่าเรื่องความผูกพัน และการรอคอย ต้นนั่งลงตรงข้ามแม่ โต๊ะไม้เก่ากลายเป็นเส้นแบ่ง ระหว่างอดีต และปัจจุบัน เขาวางพระเครื่องลงบนโต๊ะ ตรงกลาง เหมือนสัญลักษณ์ของการยอมรับ มาลีมองวัตถุนั้น แล้วมองหน้าลูก ความรู้สึกบางอย่าง เหมือนถูกปลดล็อก เธอเล่าว่า หลังคืนนั้น เธอเลือกอยู่เงียบ ไม่เคยกลับไปที่เดิม ไม่เคยพูดถึงชื่อใด เธอเชื่อในกรรม เชื่อว่าการกระทำทุกอย่าง มีผลของมัน ต้นฟัง รู้สึกถึงความหนักของคำว่า การเสียสละ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปกป้อง เสียงเรือหางยาวลำหนึ่งผ่าน คลื่นน้ำกระทบเสาไม้ เสียงดังชัด เหมือนเตือนว่าทุกอย่างทิ้งร่องรอย ต้นคิดถึงข่าวเก่า เรื่องที่เคยอ่านผ่าน เรื่องที่เขาเคยมองข้าม ตอนนี้ เรื่องเหล่านั้นมีใบหน้า มีน้ำเสียง และมีหัวใจของแม่เขาอยู่ข้างใน เขารู้สึกถึงความโกรธบางเบา ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อยืนหยัด การแก้แค้นในแบบของเขา ไม่ใช่การตอบโต้ แต่เป็นการไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดกำหนดชีวิต มาลีเอื้อมมือมาจับมือเขา อุ่น สั่นเล็กน้อย ต้นบีบมือกลับ แน่น มั่นคง เสียงระฆังวัดดังอีกครั้ง ช่วงบ่ายใกล้เย็น ผู้คนเริ่มเตรียมอาหาร กลิ่นแกงจืดลอยมา ความเป็นไทย ความผูกพันของชุมชน โอบล้อมบ้านหลังเล็ก ต้นรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว แม้ความจริงจะหนัก มาลีลุกขึ้น เก็บกล่องเหล็ก แต่ไม่ล็อกตู้ ประตูที่เปิดแล้ว ยังคงเปิด รอการตัดสินใจในวันข้างหน้า ต้นมองตู้ไม้นั้น ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความระวัง เขารู้ว่า ยังมีรายละเอียดที่แม่ไม่ได้เล่า ยังมีเงาในอดีต ที่อาจกลับมา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สั้น กระทันหัน ทั้งสองมองไปพร้อมกัน หัวใจเต้นเร็ว หน้าจอสว่าง ชื่อที่ไม่คุ้น ปรากฏขึ้น อากาศในห้องตึง เหมือนถูกดึงจนแน่น มาลีไม่รีบรับ มือค้างอยู่กลางอากาศ ต้นมองหน้าแม่ รับรู้ถึงแรงสั่น ที่กลับมาอีกครั้ง เสียงโทรศัพท์ยังดัง เหมือนเคาะประตูจากอดีต ฝนเริ่มตั้งเค้าอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดช้าๆ ต้นสูดลมหายใจ ลึก มั่นคง เขาขยับเข้าใกล้แม่ ยืนเคียงข้าง ไม่ว่าปลายสายจะเป็นใคร ไม่ว่าความจริงจะหนักแค่ไหน สายใยแม่ลูก ยังคงแน่น ท่ามกลางเงาที่คืบคลาน เสียงโทรศัพท์หยุดลง ความเงียบกลับมา หนักกว่าเดิม มาลีมองหน้าจอ ก่อนเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยคำถาม และเรื่องราว ยังคงดำเนินต่อไป ในบ้านไม้หลังเดิม ริมคลองกรุงเทพมหานคร แสงเย็นยามอาทิตย์ลับขอบคลอง ค่อยๆคลุมบ้านไม้ด้วยสีทองหม่น ความเงียบยังอยู่ แต่ไม่อึดอัดเหมือนก่อน มาลีวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ไม่โทรกลับ ไม่กดปิดเครื่อง เพียงปล่อยให้มันนิ่ง เหมือนเธอเลือกปล่อยอดีต ให้อยู่ในที่ของมัน ต้นมองการตัดสินใจนั้น หัวใจเต้นช้าลง หนักแน่นขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่า การจบเรื่องบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบครบถ้วน แค่มีความกล้าที่จะหยุด ก็เพียงพอ มาลีลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามา พาเสียงระฆังวัดยามเย็น และกลิ่นอาหารจากบ้านข้างๆ ชีวิตธรรมดา ยังคงไหลต่อไป ต้นช่วยแม่จัดโต๊ะอาหาร ชามข้าว แกงจืด ปลาทอด อาหารง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย ทั้งสองนั่งลง ตรงข้ามกัน ไม่มีคำพูดฟุ่มเฟือย สายตาที่สบกัน แทนทุกคำถาม ทุกคำขอโทษ และทุกคำขอบคุณ มาลีตักข้าวให้ลูก เหมือนที่เคยทำมาตลอด มือยังสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคงกว่าเดิม ต้นรับชามนั้น รู้สึกถึงน้ำหนัก ไม่ใช่ของข้าว แต่เป็นของความรัก และการเสียสละ เขานึกถึงอนาคต เส้นทางที่ยังยาว ความจริงที่อาจยังคงรออยู่ แต่วันนี้ เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว มาลียิ้ม รอยยิ้มอ่อน จริงใจ เหมือนปลดเปลื้องภาระ ที่แบกมานานหลายสิบปี เธอไม่ขอให้ลูกเข้าใจทั้งหมด ไม่ขอให้ลืม เพียงหวังให้เขาใช้ชีวิต โดยไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีตของเธอ ต้นพยักหน้า ช้าช้า เหมือนให้คำสัญญา โดยไม่ต้องเอ่ย หลังอาหาร ทั้งสองช่วยกันเก็บจาน เสียงน้ำไหลจากก๊อก ดังสม่ำเสมอ เป็นจังหวะใหม่ของบ้าน ตู้ไม้เก่ายังเปิดอยู่ กล่องเหล็กยังวางในที่เดิม แต่ไม่มีใครรีบปิด ไม่มีใครรีบเปิด บางความลับ เมื่อถูกยอมรับ ก็ไม่จำเป็นต้องถูกซ่อน และไม่จำเป็นต้องถูกขุดค้นต่อ ค่ำคืนคืบคลานเข้ามา แสงไฟในบ้านอบอุ่น ขับไล่เงามืดออกไปช้าๆ ต้นออกไปยืนที่ระเบียง มองผิวน้ำในคลอง สะท้อนแสงดาว สั่นไหว แต่ไม่แตกสลาย เขารู้ว่า ชีวิตจะยังมีคลื่น มีคำถาม มีเสียงจากอดีต แต่เขาเลือกแล้ว ว่าจะไม่ปล่อยให้มันกำหนดตัวตน มาลียืนข้างลูก ไม่พูดอะไร เพียงยืนอยู่ เหมือนที่เคยทำมาตลอด สายใยแม่ลูก ไม่ต้องการคำอธิบาย ไม่ต้องการหลักฐาน แค่การยืนเคียงข้าง ในวันที่หนักที่สุด เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้ายของวัน เหมือนบทสวดปิดเรื่องราว บ้านไม้หลังเล็ก กลับสู่ความสงบ ไม่ใช่เพราะไม่มีความลับ แต่เพราะความลับนั้น ไม่สามารถทำร้ายพวกเขาได้อีก คืนเดียวกัน ดาวยังส่อง คลองยังไหล และสองชีวิต ก้าวต่อไป พร้อมกัน อย่างเงียบงัน แต่มั่นคง หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆนอกจากนี้อย่าพลาดวิดีโออื่นๆที่แนะนำบนหน้าจอสุดท้ายถ้าคุณต้องการติดตามเรื่องราวต่อไป